ดื่มกาแฟกันหรือยัง ตัวเองนะคะ สำหรับเช้านี้นะ บางคนก็ ทานกับ น้ำผึ้งนะคะทุกคน บางคนก็ใช้น้ำผึ้งนะคะ หั่นแล้วก็ราดด้วยน้ำผึ้ง บางคนก็ ทานกับ น้ำผึ้งนะคะทุกคน บางคนก็ใช้น้ำผึ้งนะคะ หั่นแล้วก็ราดด้วยน้ำผึ้ง ซึ่งอาจจะเบื่อหรืออะไรอย่างนี้นะคะ อาจจะเปลี่ยนก็ได้นะคะ ไปทำเป็นประเภทเครื่องดื่มนะคะ เครื่องดื่มเราทำได้นะคะทุกคนสำหรับอะโวคาโดนะคะ ก็คือ เนื้อเหนียวมากเลยวันนี้นะคะ สุก ยิ้มนะคะ ยิ้มนะคะทุกคน เช้ามาเราต้องยิ้มนะคะ เติมความสุขให้กับ เนื้อเหนียวมากเลยค่ะทุกคน บางคนก็ ทานกับ น้ำผึ้งนะคะทุกคน บางคนก็ใช้น้ำผึ้งนะคะ หั่นแล้วก็ราดด้วยน้ำผึ้ง วันนี้เนื้อเหนียวมากเลย มีประโยชน์ทานไหมคะอะโวคาโดนะคะ อะโวคาโดมีประโยชน์นะคะทุกคน เนื้อเหนียวมากเลยค่ะทุกคน ก็จะได้อีกหนึ่งรสชาตินะคะสำหรับอะโวคาโดนะคะ หรือนะคะทุกคนถ้าเรา ทานแบบราดน้ำผึ้ง สีสันสวยงาม ชอบทานกำลังพอดีเลยนะคะทุกคน ป้อน ทานด้วยกันค่ะทุกคน อ้ำนะคะ เราทานบ้าง อะโวคาโดสีสวยนะคะสำหรับอะโวคาโด อร่อยไหมคะทุกคน ดื่มกาแฟบ้าง ชนแก้ว <laughs> สีสันสวยงาม ชอบทานบางคนก็ ทานกับ น้ำผึ้งนะคะทุกคน บางคนก็ใช้น้ำผึ้งนะคะ หั่นแล้วก็ราดด้วยน้ำผึ้ง ปั่นแล้วก็ใส่โยเกิร์ตไปด้วยนะคะ ก็เป็นอะโวคาโดโยเกิร์ตนะคะ อร่อยมากนะคะทุกคนสำหรับเมนูนี้นะคะ เนื้อเหนียวมากเลยวันนี้นะคะ สุก อะโวคาโดสีสวยป้อน ทานด้วยกันค่ะทุกคน อ้ำนะคะ เราทานบ้าง ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมส่งกำลังใจให้นะคะ ขอบคุณ ผู้สนับสนุนรายการทุกท่านค่ะสำหรับวันนี้แบบนี้เลยนะ เราจะใช้ช้อนตักเลยนะคะ นี้เลยนะ เราจะใช้ช้อนตักเลยนะคะ อยากบอกว่า โดนใจมากๆนะคะ อร่อยมากๆ คำใหญ่เกินไปหรือเปล่า สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคน ดื่มกาแฟกันหรือยัง ป้อน ทานด้วยกันค่ะทุกคน อ้ำนะคะ เราทานบ้าง บางคนก็ ทานกับ น้ำผึ้งนะคะทุกคน บางคนก็ใช้น้ำผึ้งนะคะ หั่นแล้วก็ราดด้วยน้ำผึ้ง ก็จะเป็นอีกหนึ่งเมนูนะคะสำหรับอะโวคาโดนะคะ ทานแบบนี้ ราดน้ำผึ้ง หรือทำเป็นเครื่องดื่มนะคะ นี่จ้า กาแฟ สำหรับเช้านี้นะคะ เราก็มีอะโวคาโด เนื้อเหนียวมากเลยวันนี้นะคะ สุกป้อน ทานด้วยกันค่ะทุกคน อ้ำนะคะ เราทานบ้าง เนี่ยแหละค่ะสำหรับประโยชน์ของอะโวคาโดนะคะ อยากบอกว่า โดนใจมากๆนะคะ อร่อยมากๆ คำใหญ่เกินไปหรือเปล่า งามมาก มีประโยชน์นะคะอะโวคาโด วันนี้เราจะทานอะโวคาโดกับกาแฟกันค่ะ เราก็จะไม่หั่นนะคะทุกคน เราจะทานแบบนี้ ปั่นแล้วก็ใส่โยเกิร์ตไปด้วยนะคะ ก็เป็นอะโวคาโดโยเกิร์ตนะคะ อร่อยมากนะคะทุกคนสำหรับเมนูนี้นะคะ คือ ถ้าเราอยากทำเป็นเครื่องดื่มนะคะทุกคนก็หรือนะคะทุกคน หั่นใส่สลัดนะคะ หั่นใส่จานสลัดของเราก็ได้นะคะ ได้เหมือนกันนะคะ อร่อยเหมือนกัน ทานไหมคะอะโวคาโดนะคะ อะโวคาโดมีประโยชน์นะคะทุกคน บาย นะคะสำหรับอะโวคาโด อร่อยไหมคะทุกคน ดื่มกาแฟบ้าง ชนแก้ว <laughs> คือ ถ้าเราอยากทำเป็นเครื่องดื่มนะคะ ทุกคนก็ ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมส่งกำลังใจให้นะคะ ขอบคุณ ผู้สนับสนุนรายการทุกท่านค่ะสำหรับวันนี้บ๊ายนะคะสำหรับอะโวคาโด อร่อยไหมคะทุกคน ดื่มกาแฟบ้าง ชนแก้ว <laughs> นี่แหละค่ะสำหรับประโยชน์ของอะโวคาโดนะคะนำเนื้ออะโวคาโดนะคะ ไปปั่นกับน้ำเชื่อมนะคะ ปั่นกับน้ำเชื่อม แล้วก็สำหรับเรานะคะ เราจะใส่โยเกิร์ตไปด้วยนะคะ ทุกคน งามมาก มีประโยชน์นะคะอะโวคาโด วันนี้เราจะทานอะโวคาโดกับกาแฟกันค่ะ เราก็จะไม่หั่นนะคะทุกคน เราจะทานแบบนี้เลยนะ เราจะใช้ช้อนตักเลยนะคะ หรือนะคะทุกคน หั่นใส่สลัดนะคะ หั่นใส่จานสลัดของเราก็ได้นะคะ ได้เหมือนกันนะคะ อร่อยเหมือนกัน เนื้อเหนียวมากเลยค่ะทุกคน ทานไหมคะอะโวคาโดนะคะ อะโวคาโดมีประโยชน์นะคะทุกคน บาย หรือนะคะทุกคน หั่นใส่สลัดนะคะ หั่นใส่จานสลัดของเราก็ได้นะคะ ได้เหมือนกันนะคะ อร่อยเหมือนกัน อะโวคาโดสีสวยงาม เนื้อเหนียวมากเลยค่ะทุกคน ก็จะได้อีกหนึ่งรสชาตินะคะสำหรับอะโวคาโดนะคะ หรือนะคะทุกคนถ้าเรา ทานแบบราดน้ำผึ้งนี่จ้า กาแฟ สำหรับเช้านี้นะคะ เราก็มีอะโวคาโด นี่จ้า กาแฟ สำหรับเช้านี้นะคะ เราก็มีอะโวคาโด ปั่นแล้วก็ใส่โยเกิร์ตไปด้วยนะคะ ก็เป็นอะโวคาโดโยเกิร์ตนะคะ อร่อยมากนะคะทุกคนสำหรับเมนูนี้นะคะ บางคนก็ ทานกับ น้ำผึ้งนะคะทุกคน บางคนก็ใช้น้ำผึ้งนะคะ หั่นแล้วก็ราดด้วยน้ำผึ้ง ตัวเองนะคะ สำหรับเช้านี้นะ ก็จะได้อีกหนึ่งรสชาตินะคะสำหรับอะโวคาโดนะคะ หรือนะคะทุกคนถ้าเรา ทานแบบราดน้ำผึ้งนี่จ้า กาแฟ สำหรับเช้านี้นะคะ เราก็มีอะโวคาโด ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมส่งกำลังใจให้นะคะ ขอบคุณ ผู้สนับสนุนรายการทุกท่านค่ะสำหรับวันนี้แบบนี้เลยนะ เราจะใช้ช้อนตักเลยนะคะ ตัวเองนะคะ สำหรับเช้านี้นะนี่จ้า กาแฟ สำหรับเช้านี้